แล้วอย่างนี้กรรมาธิการเขาจะขอขึ้นไปดู ชั้นสิบสี่เลย
ก็เขาไม่อนุญาตก็ไม่ได้ก็มันเป็นเอกสิทธิ์ของ
ขึ้นไปได้ไหม
ผู้ป่วย ผู้ป่วย
อืม
แล้วไปถามเขาเป็นโรคอะไรเจ็บป่วยอะไรเขาไม่ได้เปิดเผยเปิดเผยได้เขาฟ้องไปหา
คือในส่วนของคุณทักษิณเนี่ย ถือว่าเข้าเข้าเกณฑ์เลยใช่ไหมคะณวันนี้
ก็ต้องบอกว่าเข้าเกณฑ์นะเข้าเกณฑ์เพราะว่าเกณฑ์ที่ดูแล้วทาง กระทรวงยุติธรรมดูเนี่ยโทษไม่เกินสี่ปีนะ
โทษไม่เกิน
โทษไม่เกินสี่ปีและไม่ใช่เป็นบุคคลที่อยู่ในข่าย เป็น สิ่งที่น่ากลัวของสังคม อย่างเช่นพวกโทษฆ่า หรือข่มขืนกระทำชำเราอะไรต่างๆเหล่านี้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอยู่ในเรือนจำแต่ว่าเป็นโทษที่ในลักษณะที่
ที่จำเป็นต้องอยู่ในเรือนจำ
ไม่ได้เป็นภัยต่อ สังคมต่างๆเหล่านั้นในระบบสากลเนี่ยให้สามารถ
แต่เป็นโทษที่ไม่ เป็นภัยต่อสังคม
อยู่ในที่ คุมขังได้
ในระบบสากลสามารถอยู่ในที่คุมขังได้
และเป็นโทษที่มีเหลือ จำนวน
และ
วันเวลาน้อยมากนะครับไม่ถึงปีนะครับ
เหลือจำนวนวันเวลา
กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีหลังนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่านายทักษิณชินวัตรถือเป็นนักโทษที่เข้าเกณฑ์คุมขังนอกเรือนจำตามระเบียบกรมราชทัณฑ์เพราะมีโทษไม่เกินสี่ปีและนายทักษิณไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในข่ายที่น่ากลัวของสังคมอีกทั้งโทษที่ได้รับในลักษณะนี้ก็ไม่ได้เป็นภัยต่อสังคมจึงสามารถอยู่ในที่คุมขังได้และยังเป็นโทษที่มีจำนวนน้อยกว่าหนึ่งปีอาการโดดอุ้มนายทักษิณของนายสมศักดิ์เปรียบเสมือนการขว้างงูไม่พ้นคอเพราะกระบวนการช่วยเหลือนายทักษิณไม่ต้องนอนคุกน่าจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่นายทักษิณเหยียบแผ่นดินไทยครั้งแรกในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงการส่งตัวเข้ารับการรักษาอาการป่วยที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจกระทั่งเวลาล่วงเลยครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมแต่จนถึงวันนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดให้คำตอบได้ว่านายทักษิณป่วยหนักขนาดไหนนอนอยู่ในโรงพยาบาลจริงหรือไม่แม้กระทั่งหน่วยงานหลักอย่างกระทรวงยุติธรรมที่นายสมศักดิ์เป็นผู้ดูแลร่วมกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยังเงียบเป็นเป่าซาก ทั้งนี้ในฐานะรัฐมนตรีที่กำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมโดยตรงนั้นนายสมศักดิ์ควรออกมาชี้แจงเรื่องที่สังคมกำลังเคลือบแคลงสงสัยเกี่ยวกับนายทักษิณให้เกิดความกระจ่างแต่นายสมศักดิ์และผู้ที่เกี่ยวข้องเลือกที่จะรูดซิปปากทุกครั้งเมื่อเรื่องของนายทักษิณถูกสังคมตั้งคำถามในเรื่องอภิสิทธิ์ชนแต่ในทางกลับกันเมื่อมีเรื่องอะไรที่ให้คุณประโยชน์กับนายทักษิณคืนสู่อิสรภาพในเร็ววันนั้นนายสมศักดิ์ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างไม่เกรงใจประชาชนโดยพูดชัดๆว่านายทักษิณเป็นนักโทษที่เข้าเกณฑ์คุมขังนอกเรือนจำของกรมราชทัณฑ์ อย่างไรก็ตามการอ้างเรื่องโทษที่ไม่เกิน สี่ ปี รวมถึงโทษที่นายทักษิณขณะนี้เหลือน้อยกว่า หนึ่ง ปี เป็นการพูดในแง่บวกของนายสมศักดิ์เพื่อทำให้สังคมรับรู้ว่านายทักษิณเป็นนักโทษที่อยู่ในข่ายเข้าเกณฑ์คุมขังนอกเรือนจำแต่การที่นายสมศักดิ์การันตีว่านายทักษิณไม่ใช่บุคคลที่น่ากลัวนั้น เรื่องนี้อาจต้องทบทวนความจำกันสักนิดค่ะว่านายทักษิณเป็นอย่างที่นายสมศักดิ์พูดหรือไม่ ทั้งนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าการที่นายทักษิณต้องระเหตุหนีออกจากประเทศไทย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะพฤติกรรมของนายทักษิณเอง สร้างความเสียหายให้แก่ประเทศชาติ โดยเฉพาะการทุจริตคอร์รัปชันที่สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง โดยนายทักษิณถูกฟ้องร้องอยู่หลายคดี แต่ความผิดที่เด่นชัดจนทำให้นายทักษิณต้องรับโทษ หลังจากเดินทางกลับไทย คือโทษจำคุก แปด ปี เมื่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษามี สาม คดีดังนี้คดีสั่งการให้ เอ็กซิมแบงก์ อนุมัติเงินกู้สินเชื่อ สี่พัน ล้านบาท แก่รัฐบาลเมียนมา โทษจำคุก สาม ปีไม่รอลงอาญา คดีหวยบนดินโทษจำคุก สอง ปีไม่รอลงอาญา แต่ให้นับโทษในคดีที่ หนึ่ง และคดีที่ สอง เหลือจำคุกเพียง สาม ปี คดีให้นอมินีถือหุ้นในบมจ.ชินคอร์ป โทษจำคุก ห้า ปีไม่รอลงอาญา ให้นับต่อจาก สาม ปีใน สอง คดีแรก ทำให้นายทักษิณต้องรับโทษจำคุกจริง แปด ปีต่อมานายทักษิณชินวัตรได้รับพระมหากรุณาอภัยโทษจากโทษจำคุก แปด ปีเหลือเพียง หนึ่ง ปี เนื่องจากเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติจงรักภักดีและมีอาการป่วย อีกทั้งได้ยอมรับการกระทำผิดและสำนึกในความผิด แต่การลดโทษเหลือ หนึ่ง ปีไม่ได้หมายความว่าความผิดในคดีทุจริตคอร์รัปชันที่นายทักษิณสร้างความเสียหายให้แก่ประเทศชาติไปแล้วถูกลบล้างไปด้วย นอกจากนี้นายทักษิณชินวัตรยังมีข้อหาร้ายแรงอีกหนึ่งคดี คือการกระทำความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่เป็นความผิดนอกราชอาณาจักร กรณีให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศ เมื่อปี ห้าแปด พาดพิงสถาบัน โดยคดีนี้อัยการสูงสุดได้สั่งฟ้องไปแล้ว ดังนั้นการที่นายสมศักดิ์ออกมาระบุว่านายทักษิณไม่ใช่บุคคลที่น่ากลัวของสังคม และโทษที่นายทักษิณกระทำผิดไม่ได้เป็นภัยต่อสังคมนั้น เรื่องนี้คนไทยทั้งประเทศมีคำตอบในใจอยู่แล้ว